นะ เขมกะเศรษฐิปุตตวัตถุนะครับ เรื่องของบุตรของเศรษฐีชื่อว่าเขมกะ นะครับ ชื่อเขมกะนะ ลูกเขานะ เรื่องนี้นะครับพระเจ้าก็ประทับอยู่วัดเชตวันนะครับปรารภบุตรของเศรษฐีลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าเขมกะ เป็นหลานนะครับภาคิเนยังเนี่ยหลานของใคร หลานของ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับ เป็น <coughs> หลานด้วย แล้วก็ ตรัสพระธรรมนานี้ว่านะครับจัตตาริฐานานิเป็นต้นครับ ทราบมาว่าเขมกะนั้นอภิรูโปครับรูปหล่อมาก หล่อครับผู้ชายก็หล่อมีสวยนะ รูปหล่อครับ ผู้หญิงทั้งหลายนะครับจะเป็นไงด่ะ เห็น เขมกะคนนั้นแล้วเป็นไงครับ ราคะพิภูตาครับถูก ความยินดีครอบงำเลยครับชอบทันทีเลยเห็นปิ้งทันทีเลยครับ ไม่สามารถที่ทำไมได้ ดำรงความเป็นพระของตนได้ครับเพ้อเลยแบบนั้นเธอเดินชนเสาเดินชนต้นไม้เลยแบบนั้นขนาดนั้นเลยนะ เห็นปุ๊บอะ โดยมากนะครับเยภูยนะโดยมากนะครับเป็นไงเห็นปุ๊บเป็นไงหลงเลยเห็นสล็อตเป็นไงครับหลงเลยอย่างเงี้ย หลงทางเลยไม่ไปหามันหรอกครับ หลงเลยครับขนาดนั้นเลยนะครับ ผู้หญิงเห็นนะครับไม่สามารถทรงไป ไม่มีสติเลยอ่ะ หลงเพ้อไปเลยครับ ถึงใครครับเขมกานั้นเป็นไงล่ะ ก็ยินดีครับ ยินดีอะไรนะ การผิดลูกผิดเมียเขาครับปรทารกรรมอ่ะ ชอบผิดลูกผิดเมียเขา ครั้งนั้นก็ราชบุรุษครับทำไมล่ะ จับครับโดนจับ นะจับใครเขมกานั้นนะครับ เป็นหลานของใครล่ะอนาถาคิดดูจะเป็นยังไงอ่ะหลานโดนจับครับ อุปถากพระราชาอยู่ทุกวันนะครับหลานโดนจับครับเอาไป เข้าเฝ้าพระราชาแสดงกับพระราชาครับพระราชาเป็นไงครับ ไม่กล่าวอะไรให้พูดเลยครับพูดแล้วสักคำหนึ่งกับเขมกานั้นนะครับเพราะทำไมล่ะ ละอาเศรษฐีครับก็คนมาอุปถากทุกวันครับก็เกรงใจว่าอะไรมีหลานทำไมทำชั่วขนาดนี้นะครับมีพ่อเป็นโสดาบันมีปู่มีตาเป็นโสดาบันทำไมล่ะทำไมประพฤติอย่างนี้ทำไมครับแล้วก็ให้ปล่อยไปครับ นะ ก็ทำไมครับเขมกานั้นก็เป็นไงนะไม่ยอมงดเว้นครับวิรมินะไม่ยอมงดเว้นสักทีครับ ต่อมาราชบุรุษทำไมจับอีกครับครั้งที่สองครั้งที่สามครับ แสดงกับพระราชาอีกพระราชาก็ทำไมนะให้ปล่อยไปอีกครับมันอายนะ มหาเศรษฐีก็ฟังเรื่องราวนั้นทั้งหมดแล้วทำไมครับก็พาเอาเขมกานั้นนะครับก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงสำนักเลยนะครับก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดเลย นะกราบทูลว่านะครับผมจะเดินไหมครับขอพระทั้งหลายขอจงแสดงธรรมแก่เขมกะนี้ครับให้แสดงธรรม ให้เขมกะนี้เป็นไงล่ะ ลดละทีเธอลดละเลิกอ่ะชอบผิดลูกผิดเมียเข้าครับ พุทธเจ้านะครับ ก็ตรัสสังเวคคาถาครับ ให้เกิดความสลดสังเวชนะ ว่ามันไม่ดี มันสมควรให้มันจิตใจฮึกเหิมนะ มันจะเศร้าโศกเสียใจนะครับ ให้มันเกิดความฮึกเหิมขึ้นมา โอ้ย ไม่ทำแล้ว ทำมันเป็นยังไงล่ะ ตกนรกแน่นอนครับ นะ สังเวคคาถานะ แก่เขมกะนั้นนะ ก็แสดงโทษนะครับ เนี่ย ในการเสพภรรยาหรือว่าผิดลูกผิดเมียเขา ได้ภาษิตคาถาเหล่านี้นะครับ <coughs> จัตตาริฐานานิ นโรปมัตโต อาปัชชติปรทารูปเสวี อปุญญลาภัง นะกิกามะเสยัง นิทัง นินทัง ตติยัง นิรยัง จตุถัง อปุญญลาโภจะ คตีจะปาปิกา ภีตัสสะ ภีตายะรตีจะโถกิกา ราชาจะทันดังคารุกังปเนติ ตัสมา นโรปรทารังนะเสเวครับ นะครับ ผิดลูกผิดเมียเขามีโทษสี่สถานเนี่ย สล็อต จำไว้นะ นระครับ หรือว่านรชน ทำไมครับ ประมาทแล้วนะครับ ชอบเข้าไปอะไรครับ ผิดลูกผิดเมียเขา ปรทารูปเสวี อุปเสวีนะครับ มีปกติชอบทำไม ผิดลูกผิดเมียเขานะครับ ย่อมได้ฐานะสี่อย่างครับ ถึงฐานะสี่อย่างคืออะไรบ้างอ่ะ อปุญญลาภังครับ ได้สิ่งที่ไม่ได้เป็นบุญครับ อะไรไม่ได้เป็นบุญนะ ในของชั่วๆทั้งหมดเลยครับ แล้วก็อะไรครับ นอนเป็นไงล่ะ นอนไม่สบายครับ นะนิกามะเสยังอ่ะ นอนแบบทำไมล่ะ ไม่สบายใจเลยครับ อันแรกก็ได้สิ่งที่ไม่ได้บุญ ที่สองก็การนอนไม่ได้ตามความปรารถนาครับ มันกลัวน่ะ คิดถึงบ้างอะไรบ้าง โอ้โห ผิดลูกผิดเมียเขา กลัวจะมาตีอีกครับ ไม่สล็อต แล้วทำไมครับ นินทัง อันที่สามก็ถูกนินทาครับ ความนินทาได้แน่นอน นิรยังครับ ไปไหนล่ะ นรกสิครับ อันที่สี่แน่นอนครับ อันที่สี่เลยนะ ก็คือสรุปมาให้คืออปุญญลาโภครับ ได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญ คติเป็นไง คตีจะปาปิกานะครับ อันนี้ผลของมันเห็นไหมอ่ะ คติที่ไปก็ชั่วช้าครับ เลวทรามมาแหละครับ แล้วก็รติครับ ความยินดีนะ ยินดีกับด้วยอะไรครับ กับด้วยหญิงผู้กลัวแล้วครับ ของบุรุษผู้กลัวแล้วเหมือนกัน ต่างคนต่างกลัวกันนะ มันผิดลูกผิดเมียเนี่ย โอ้โห มันจะแช่มชื่นเหรอ แอบไปน่ะ กลัวเขาเห็นทำไมครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ได้ความยินดีนิดเดียวครับ นิดเดียวก็เอาไหมสล็อต ใช้ได้ แล้วก็อะไรครับ พระราชาผลได้รับผลเองนะ สี่ครับพระราชาก็ทำไมครับลงโทษทัณฑ์อย่างหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนรชนนละนะครับไม่เพึง เสพภรรยาบุคคลอื่นครับหรือไม่พึงผิดลูกผิดเมียบุคคลอื่นเขา นะครับมาอธิบายครับ บรรดาบทนะบทว่าฐานานินี่ครับก็คือเหตุแห่งทุกข์และฐานะสี่อย่างคือให้ได้รับทุกข์ครับ ได้รับทุกข์สี่อย่างสี่อย่างอะไรบ้างนู่นเลยครับได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญนอนเป็นไงครับไม่สมประสงค์นอนไม่สบายครับแล้วก็ถูกนินทาอันที่สี่ก็อะไรครับนรกครับ สี่อย่างแหละทุกข์ครับฐานานี้นะ แล้วก็ผลอีกนะครับได้สิ่งที่ไม่ได้บุญคติเป็นไงคติได้ที่ไม่ดีชั่วช้าครับก็ยินดีทำไมได้ความยินดีครับนิดหน่อยครับ กับด้วยหญิงผู้กลัวแล้วของบุรุษผู้กลัวแล้วนั่นแหละพระราชาก็ทำไมครับลงโทษทัณฑ์ครับ บทว่าปมัตโตนะครับความว่าอะไร ประกอบด้วยอะไรครับ ไม่มีสติปล่อยลงสติครับความประมาทคือความไม่มีสตินะครับประมาทเนี่ยเป็นอกุศลนะไม่มีสติอยู่ครับ บทว่าอาปัจฉติครับความว่าถึงนะ ถึงอะไรครับภรรยาบุคคลอื่นนะอาปัจฉตินะ แล้วก็บทว่าปรัตถาโรปเสวีนะครับก็คือเข้าไปเสพภรรยาของบุคคลอื่นคืออะไรครับ เข้าไปเสพภรรยาของบุคคลอื่นนะครับก็คืออะไรครับอุปถจารีประพฤตินอกทางประพฤติผิด ผิดทางนะนอกทางอุนอกทางครับ อยู่ในปาฏิโมกข์มีอยู่ บทว่านะครับอปุญญาลาภังนะครับก็คือ อกุศลลาภังได้สิ่งที่เป็นอกุศลเนี่ยแหละแกอ่านมาให้ครับสิ่งที่เป็นได้อกุศลนั่นแหละแปลอย่างนี้ก็ได้ครับได้อกุศลแปลได้นะ ที่ไม่ใช่บุญนะ บทว่าอะไรครับณนิกามะเสยังครับก็คืออะไรครับปรารถนา นะครับอิจฉตินะยถานะปรารถนาสิ่งใดเห็นไหมนะ ปรารถนาโดย ประการใดครับ ก็ทำไม ไม่ได้นะครับไม่ได้การนอน คืออะไรครับ ได้การนอนตลอดกาลเล็กน้อยนิดเดียวครับอนิจฉิตังที่ตนไม่ ปรารถนาครับ ฉะนั้น เนี่ย ก็คือบุคคลนั้นทำไมครับไม่ได้การนอนอย่างที่ตนปรารถนานั่นแหละย่อมได้การนอนตลอด กาลนิดหน่อยเท่านั้นครับซึ่งตนไม่ปรารถนา นอนนิดเดียวมันสะดุ้งมันกลัวอยู่ครับ ต่อไปอปุญญาลาโภครับจะว่าปุญญาลาโภจะนะครับทำอะไร ก็อะไรครับนะได้อะไรอกุศลนั่นแหละแปลอกุศลเลยครับได้อกุศลเนี้ย นะครับของ บุคคลนั้นนะไหมครับ แล้วก็อะไรอีกคติอันชั่วช้าครับปาปิกานะคติอันลามกชั่วช้ากล่าวคืออะไรครับนรก นะครับ เพราะอะไรล่ะอกุศลนั้นแปลอกุศลได้เลยนะเพราะอกุศลนั้นครับ สองบทว่าลติจะโถกิกาครับก็คืออะไรความว่าได้ไหมอ่ะ ลติความยินดีใดเห็นไหมครับกับด้วยหญิงผู้กลัวแล้วของบุรุษผู้กลัวแล้วนั้น มีอยู่นะไหมความยินดีแม้นั้นเป็นไงครับโถกิกาเล็กน้อยนิดหน่อยครับ โถกังหน่อยนะแล้วก็ปริตาก็เล็กน้อยครับ เพราะว่าครุกังนะครับ ของพระราชาลงโทษหนักใช่ไหมล่ะก็พระราชาใช่ไหมครับลงโทษทัณฑ์อันหนักเลย มีอะไรบ้างอ่ะ ตัดมือเป็นต้นครับโดนตัดมือครับตัดอันนั้นโดยเปล่าสะดอตอ่ะโอ้โห ขาดครับ บทว่าตัสมาครับ ก็อะไร เพราะอะไรครับบุคคลเข้าไป เสพภรรยาบุคคลอื่นนะครับ ย่อมถึง อกุศลเป็นต้นครับเหล่านั้นสิ่งที่ไม่ใช่บุญคืออกุศลเป็นต้นเหล่านี้ครับ ฉะนั้น บุคคลไม่เพึง เสพภรรยาบุคคลอื่นครับเนี่ยแหละนะโทษทันขนาดนี้นะครับกรรมหนักทำให้เขมกะเกิดความสังเวชครับสังเวชคาถานะกลัวครับกลัวผลของมันด้วยนะ ครับอธิบายผลนะกลัวผลของมันด้วย ในเวลาจบเทศนาครับเขมกะเป็นไงโอ้โหบรรลุเลยครับโสดาบันพิดูภูมิเข้ามาตั้งนานครับ พระเจ้าแสดงธรรมให้เป็น พุทธเวไนยใช่ไหมพระเจ้าต้องแสดงให้เท่านั้นแหละถึงจะบรรลุครับคนอื่นไม่ได้ บรรลุโสดาบันครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยครับมหาชนก็ทำไม ทำให้วันเวลาผ่านไปอย่างสบายใช่ไหมครับ สุขขังนะสุขขังนะครับสบายครับ ทำเวลาให้วันเวลาผ่านไป ล่วงไปนะครับอย่างสบายเลย บุพกรรมนะครับของนายเขมกะนั้นทำอะไรครับ ถามว่า ก็นายเขมกะนั้นนะครับทำบุพกรรมอะไรมา ก็ตอบว่านะครับทราบมาว่าเขมกะนั้นใช่ไหมครับทำอะไรนะเป็นนักมวยปั้มอุตมะมันโลนะครับ นักมวยปั้มที่เก่งกาจนะอุตมะนะ หรือว่าอันดับหนึ่งก็ได้นะ เฮฟวีเวทหรืออะไรรุ่นไหนอันดับหนึ่งเขาเลยครับ นักมวยนะ อันดับหนึ่งเก่งมากครับ นะ ในสมัยของพระเจ้าพระนามกัสสปะนะสมัยโน้นครับทำบุญนะครับทำอะไรเนี่ย ยกธง แผ่นผ้าไหมครับทองนะประดับด้วยทองครับธงแผ่นผ้าทองนะครับ กี่ธงนะ2 ธงนะครับ ที่ไหนแล้ว สถูปเจดีย์ครับเจดีย์ทองด้วยกาญจนะแปลว่าทองนะ กาญจนบุรีอ่ะเมืองทองนะครับจังหวัดกาญจนบุรีอันเดียวกันกาญจนะถูเปครับสถูปทองครับของใครล่ะ พระทศพลครับของพระเจ้า สร้างเจดีย์นะครับพระธาตุนะครับ ทองเจดีย์ทองด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าครับเนี่ยแหละครับ คาถามหาเสน่ห์เลย จำไว้ตลอด ไม่สมองเอาไปเสกครับ ท่องเที่ยวเดียวจบเลยครับ แล้วก็เป่าเพี้ยงเข้าไปครับ ติดหมดครับ หมงหมาเดินผ่านมาติดหมดแหละ เนี่ยคาถานี้จำให้ดีนะครับ ฟังภาษาว่าแล้วก็ทัพเปตวายาติสาโลหิติทิโยอวเสสามังทิสวาละชันตุ เพียงครับ ท่องหายใจอย่าหายใจนะครับ ต้องท่องเร็วเดียวเลย เพียงไปเลยครับ ทดลองดูได้ หมาจะวิ่งตามไหม นะครับ เนี่ยเขาปรารถนามาจริงจะเป็นคาถาเสน่ห์จริงๆนะครับ เอาไปใช้กันเลย แต่หมอเสน่ห์คนอื่นรู้ใช้หรือเปล่าครับ แต่ว่าอันนี้แน่นอนครับ นะ แปลว่าอะไรล่ะอวเสสาเนี่ยแต่จริงแล้วไอ้คาถาเขาไม่ให้แปลนะครับ แปลยังไม่ขลังครับ ท่องไปแค่นั้นเพียงไปก็พอแล้ว แต่ถ้าแปลว่าแปลก็จริงๆนะอวเสสาครับ หญิงที่เหลือทำไมอ่ะเว้นใครล่ะ เว้นญาติครับ เว้นญาติสายโลหิตอะนะครับ เว้นญาติของเราทั้งหมดเลยครับผู้หญิงที่เป็นญาติน่ะ เห็นเราแล้วทำไมครับ จงชอบจงกำหนัดจงยินดีรัชชันตุอะ สล็อตจำไหมยัง ไปเสกดู ยงยีดำเผื่อติดกันน่ะ เดินตามมันพวงอ่ะ โอ้โห เนี่ย คาถานะครับ บอกให้ดูนะ ถ้าเปตวายาติสาโลหิติทิโยอวเสสามังสวาละชันตุเพียงครับ3 ครั้ง ว่าโลเดียวนะครับห้ามหายใจ นะครับทุกอย่างในบาลีทุกอย่างนะครับ ถ้าจะให้มันได้ผลนะ เพราะหายใจแล้วบางทีอกุศลมันเข้าแทรกครับ มีอะไรเข้ามาไม่รู้ละต้องทำไมครับ ว่าเราเร็วรวดเดียวเลยชัดเจนรวดเดียวเร็วก็ได้ครับ แต่มันชัดแล้วกันปุ๊บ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 เลยครับ ให้มันเร็วๆแหละ อย่าไปหายใจครับ หายใจเดี๋ยวอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกครับ ก็เพียงไปเลยครับคือคาถาบาลีทุกอันนั่นแหละครับ เป็นคาถาอื่นอะไรอื่นนะจะให้สำเร็จอะจะให้เจริญรุ่งเรืองจะให้ อะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามันสั้นๆนะถ้ามันยาวก็ไม่ว่าอะไรครับ ก็ท่องไปอันนั้นยาวๆก็เป็นบทยาวก็ท่องไปครับ แต่ว่าจะเป็นคาถาสั้นๆนี่ต้องรวดเดียวเลย แล้วก็เสกครับ ที่ก็เสกของเสกอะไรต่างๆเลยครับ มันต้องรวดเดียว แต่ต้องภาษาบาลีเนี่ยครับของเขาไม่รู้ใช้ภาษาอะไรไม่รู้ละ เนี่ยเลยครับ เนี่ยนะเป็นบุพกรรมของนายเขมกะนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งพระภาวนาไว้แบบนี้ครับ แล้วบูชาเจดีย์ทองมันจะไม่สำเร็จได้ยังไง ทำบุญกับพระเจ้าเลยไหมครับ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วไอ้ปรินิพพานแล้วนะไหมครับ ก็ทำไมล่ะ มีบุญเท่ากันกับพระองค์ทรงพระชนอยู่ครับ เวลาทำบุญกับเจดีย์กับอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับ มีค่าเท่ากันเลย เหมือนพระองค์ทรงพระชนอยู่หมดเลยครับ จะบูชาเจดีย์ต้นโพพุทธรูปครับ บุญเป็นไงล่ะ ได้เท่ากันเลยครับ จะบูชาด้วยน้ำแก้วหนึ่ง บูชาด้วยดอกไม้ของหอมครับ บุญเหมือนกับที่พระองค์ทรงพระชนอยู่นั่นแหละ เนี่ย แล้วเขาตั้งความปรารถนาอย่างนี้ครับ ก็ต้องสำเร็จดีครับ ถ้าเปตวายาติสาโลหิติทิโยอวเสสามังสวาละชันตุ ไม่ยากเลยครับ อย่าไปแปลมัน เพราะแปลถ้าไม่ขลังนะ เพราะเหตุนั้นทำไมครับ หญิงทั้งหลาย โอ้โห อิตถิโยนะครับ หญิงของคนเหล่าอื่นน่ะ เห็นตังครับ เห็นใครนะ เขมกะนั้นนะไหมครับ ในที่ที่เขมกะนั้นเกิดแล้วนะไหมครับ เกิดชาติไหนก็แล้วแต่เป็นไงล่ะ เห็นปุ๊บเป็นไง ยินดีกำหนัดหมดเลยครับ ไม่สามารถที่จะดำรงความเป็นภาวะของตนได้ครับ เพ้อไปเลยอ่ะ เห็นเงี้ย เห็นสล็อตเพ้อมีหรือเปล่าในโลกนี้ครับ เห็นสล็อตเพ้อเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงครับ โอ้โห เรื่องของบทของเขมกะครับ ก็จบเลยครับ อันนี้ผิดลูกผิดเมียเขานะครับ ไม่ดีนะครับ ที่ผิดลูกผิดเมียเพราะมันง่ายอย่างแหละ เพราะว่าเขาปรารถนามาแล้ว ตั้งความปรารถนามาชาติก่อนแล้ว เห็นไหมล่ะ เขามาเกิดชาตินี้ทุกชาติเลยครับ นะ มีแต่คนเป็นไงอ่ะ ผู้หญิงเห็นเป็นไงครับ ชอบใจยินดีหมดเลยครับ เขาถึงกล้าผิดอ่ะ ไปผิดอ่ะ อันนี้มันผิดก็ทำไมครับ แล้วเป็นหลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐีด้วย พระราชานะครับ ราชบุรุษจับไปกับพระให้พระราชาก็มันจะพูดยังไงครับ มันพูดไม่ออกครับ ปล่อย <laughs> ปล่อยครับ สามครั้งก็ปล่อยครับ ทุกครั้งปล่อยจนทำไมครับ เศรษฐีเป็นไง อ่ะ ไม่ไหวแล้ว ต้องพาไปหาพระเจ้าแล้วครับ ให้พระเจ้าตรัสสังเวชคาถาให้ทิ้งครับ ก็เนี่ยนะครับ ได้ผลครับ หลุดพ้นน่ะ ไม่งั้นก็ต้องติดต่อไปชาติอื่นอีกนะ ถ้าชาตินี้ไม่บรรลุ ชาติหน้าต้องไปอีกครับ เป็นอีก เป็นอย่างนี้อีกครับ เหมือนเดิมอีกอะ นี่พระเจ้าแดงธรรมพ้นแล้วครับ โสดาบันแล้ว ห้ามอะไรล่ะ ห้ามอบายแล้วครับ ไปสุคติแน่นอนนะครับ จะไม่ทำ จะไม่ผิดแน่นอน คือผิดศีลห้าไม่ผิดแน่นอนครับ โสดาบันเนี่ย อันนี้ก็ผิดศีลห้าใช่ไหมล่ะ นะครับ ไม่ผิดแน่นอนครับ นะ ห้ามไว้เรียบร้อยแล้วนะ โสดาบันห้ามไว้เด็ดขาดครับ เนี่ย นะ เอาเราจำในคาถานี้นะครับ สำคัญนะ